สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Car GURU By Setthi นะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมมาทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้การใช้งานเทคโนโลยีต่างๆ บนรถยนต์ Ford สำหรับเทปนี้นะครับคุณผู้ชมผมประจำการอยู่บน Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะฮะ มีกระทู้แล้วก็มีคำถามนะครับจากคุณผู้ชมหลายท่านเลยนะครับจาก เอฟ ซี ของผมบ้างไม่ เอฟ ซี บ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยคำถามนั้นนะครับคำถามนั้นที่คุณผู้ชมถามกันมาก็คือ เวลาลงจากรถยนต์ Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะครับ แล้วก็รุ่น Limited รุ่น Everest พูดง่ายๆว่ารุ่นที่มีหน้าจอ ที เอฟ ที นั่นเองนะครับ มันจะมีคำถามถามสองถามคำถามนะครับ มันปกติหรือไม่ และคำถามเหล่านั้นปิดได้หรือไม่ และมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกัน ผมขอเริ่มที่รุ่นเมนูภาษาไทยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาอังกฤษให้คุณผู้ชมดูด้วยนะครับ สำหรับเมนูภาษาไทยนะฮะ เวลาดับเครื่องยนต์นะครับ นี่ผมสมมุติแล้วกันว่าผมขับรถมา แล้วพอผมดับเครื่องยนต์นะครับปั๊บมันจะมีคำถามถามว่าสัญญาณการขโมยเต็มรูปแบบกับไม่เต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็เหยียบเบรกเพื่อปลดล็อกคันเกียร์นะครับ เต็มรูปแบบกับเฉพาะส่วน คำถามเหล่านี้นะครับสอง สองคำถามนี้มันจะแลบสลับไปมานะครับคุณผู้ชม มันจะแลบสลับไปมาอยู่แบบนี้ประมาณ สิบ วินาที ผมขอใช้คำว่าประมาณนะครับ อย่าดราม่ากันนะเรื่องตัวเลข ผมไม่อยากฟันธง เพราะมีหลายคนชอบบอกให้ผมฟันธง แล้วพอผมไม่ฟันธงหาว่าผมกักบ้างอะไรบ้าง จริงๆไม่ได้กักนะครับ ผมขอประมาณการแล้วกัน ประมาณ สิบถึงสิบห้า วิประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรมัน มันจะดับไป ดังในจอภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับ ส่วนมันคืออะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างครับ ผมจะดับเครื่องอีกรอบนะครับ อันแรกมันบอกว่าสัญญาณการขโมยถูกต้องไหมครับคุณผู้ชม อันที่สองมันบอกว่าเหยียบเบรกเพื่อปลดล็อกคันเกียร์ สองฟังก์ชันนี้นะครับ สัญญาณการขโมย แน่นอนรถคันนี้มันมีสัญญาณการขโมยนะครับ และมีเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวในห้องโดยสารด้วย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมคิดตามผมนะฮะ การที่มันถามเราแบบนี้ทุกครั้งนะครับ มันจะถามก่อนลงรถว่าจะปิดสัญญาณการขโมยไหมนะครับ อย่างเนี้ย อย่างเนี้ยครับ สัญญาณการขโมย ถ้าเราเลือกเฉพาะส่วนนะครับ ถ้าผมเลือกเฉพาะส่วนปุ๊บนะครับ คุณผู้ชม สัญญาณจับการเคลื่อนไหวจะไม่ทำงานนะครับ สัญญาณจับการเคลื่อนไหวจะไม่ทำงาน ทำไมถึงตั้งมาให้ปิดได้นะครับ เพราะว่าคุณผู้ชมคิดตามผมนะครับ สมมุติว่าคุณผู้ชมเอารถคันนี้ไปขึ้นเรือเฟอร์รี่ แล้วเวลาดับเครื่องยนต์ คุณผู้ชมไม่ได้ปิดเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวนะครับ เวลารถคุณผู้ชมเคลื่อนไหว รถมันก็จะร้องรบกวนชาวบ้านเขา เพราะฉะนั้นเวลาเราดับรถยนต์ทุกครั้งนะครับ เขาก็จะถามเราว่าเราจะปิดเฉพาะบางส่วนไหม เพราะฉะนั้นการปิดเฉพาะบางส่วนนะครับคุณผู้ชม มันปิดเฉพาะเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวไม่ได้ปิดกันขโมย อันนี้คุณผู้ชมสบายใจได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมจะปิดบางส่วนก็เลือกมาที่ว่าเฉพาะส่วนแล้วก็ลงจากรถได้เลย นะครับ เวลาทุกเรือเฟอร์รี่หรือรถคุณผู้ชมโคลงเคงมันก็จะไม่ร้องในครั้งนั้น แต่ถ้าคุณผู้ชมเปิดไว้เต็มรูปแบบแล้วลงจากรถคือ คือไม่ต้องมาเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันก็จะร้องเวลารถคุณผู้ชมสั่นหรือมีแมลงบินอยู่ในรถหรือมีโจรมาทุบกระจกแล้วขโมยของในรถมันก็จะร้องด้วยนะครับคุณผู้ชมต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบปลดล็อกเกียร์ว่างเพื่อจอดรถซ้อนคันในห้างอะไรประมาณนี้นะครับมันจะถามว่าเหยียบเบรกเพื่อปลดล็อกนะครับไอ้สองอย่างนี้มันก็จะสลับกันไปนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะเลือกอะไรก็กดกดปุ่มที่โอเคนะครับสมมุติอันเนี้ยเราเลือกเสร็จแล้วเราก็กดโอเคไปแล้วมันบอกว่าเหยียบเบรกเพื่อปลดล็อกคันเกียร์เราก็เหยียบเบรกนะครับพอเหยียบเบรกปุ๊บมันจะขึ้นว่าคันเกียร์ถูกปลดล็อกนะครับพอคันเกียร์ถูกปลดล็อกปุ๊บคุณผู้ชมก็สามารถเข็นเกียร์มาที่เกียร์ว่างได้นะครับให้ดูอีกรอบนะครับเหยียบเบรกปุ๊บมันบอกว่าคันเกียร์ถูกปลดล็อกผมก็สามารถเข็นเกียร์มาที่เกียร์ว่างได้แล้วตำแหน่งเกียร์ก็ไม่ได้อยู่ที่เกียร์ P แล้วนะครับตอนนี้คุณผู้ชมก็สามารถลงจากรถล็อกรถได้ปกตินะครับเพื่อให้ชาวบ้านเขาเข็นรถเราได้ในกรณีที่รถเราไปจอดซ้อนคันอยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสองคำถามนี้ก็จะถามคุณผู้ชมตลอดเวลาถ้าคุณผู้ชมทำภารกิจทั้งสองอย่างนี้เสร็จแล้วสมมุติอยากจะจอดซ้อนคันก็เหยียบเบรกแล้วเข็นมาที่เกียร์ว่างถ้าอยากจะปิดเซ็นเซอร์ก็เลือกมาเฉพาะส่วนนะครับเพราะฉะนั้นสามารถเปิดปิดได้ถ้าไม่ต้องการทำทั้งสองอย่างนี้ก็ลงจากรถได้เลยครับคุณผู้ชมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้ย้ำกันอีกรอบและย้ำว่าสองอย่างนี้เซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวปิดได้แค่ครั้งต่อครั้งปิดถาวรไม่ได้นะครับส่วนไอ้ Park Lock Control หรือว่าเหยียบเบรกเพื่อจอดซ้อนคันเพื่อปลดเกียร์ว่างนะครับอันนี้จะปิดถาวรก็ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าปิดถาวรยังไงถ้าจะปิดระบบจอดรถซ้อนคันนะครับเพื่อปลดเกียร์ว่างก็ไปที่ Setting นะครับหรือว่าตั้งค่าแล้วก็เลือกที่เมนูรถยนต์นะครับจากนั้นคุณผู้ชมเห็นไหมครับจอดรถเกียร์ว่างก็เอาเครื่องหมายถูกออกเลยนะครับแค่นั้นเองง่ายๆนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับคำถามก่อนจะลงจากรถที่หน้าจอคุณผู้ชมจะได้คลายความสงสัยว่ามันถามอะไรแล้วตกลงเราต้องทำอะไรบ้างจากที่มันถามนะครับก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ถ้าไม่อยากทำอะไรก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันลงจากรถล็อกรถได้เลยนะครับอันนี้เรื่องราวดีๆจากรายการ Car GURU By Setthi นะครับถ้าจะถามอะไรตั้งกระทู้อะไรก็ตั้งกันมาได้นะครับถ้าผมไม่ติดอะไรก็จะพยายามมารีวิวให้ได้รับชมกันแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ